ค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับหวยนานาของเรานะคะ หวยนานาของเราวันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย เมื่อวานให้ไปนะคะ8กับ0ออกตรงๆนะคะ นี่นะคะ เมื่อวานนี้ให้ไปนะคะ วันนี้เข้าเป็นไงล่ะคะ เต็มๆนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ พรุ่งนี้วันที่ 24 แล้ว ใครที่เข้าดูไม่ทัน ยังไงก็ดูย้อนหลังได้นะคะ อันนี้นานาบอกไว้ก่อนนะคะว่าคลิปนี้นานาจะทำเป็นคลิปวิธีการคิด คลิปแค่คลิปเดียวนะคะ คลิปต่อไปนานาจะไม่เขียน ให้ดูแล้วนะคะว่าคิดยังไงอะไรเงี้ยนะคะ แต่นานาจะทำเป็นวิดีโอสไลด์ คือบอกไปเลยว่าวันนี้ให้อะไรอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่านานาเองทำงานประจำเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาพักเบรกก็แค่ 15 นาที ก็กว่าจะมาเขียนมาคิด กว่าจะมาถ่าย กว่าจะมาเผยแพร่มันไม่ทันนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมไม่ อธิบายเลย คือใครไม่ทันก็ให้ไปดูย้อนหลังในเพลย์ลิสต์นะคะ แล้วก็สอบถามมาได้นะคะ ว่างเมื่อไหร่ก็ตอบให้ละกันนะคะ ก็อย่าว่ากันเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้วันที่ 23 พรุ่งนี้ 24 นะ VIP วันนี้รับไปปังๆกันแล้ว วิธีการคิดไม่ยากเลยค่ะ อันนี้ตั้งแต่วันที่ 15 นะคะ 15 เป็นต้นมานะคะ ไอ้ช่วงนั้นเป็นต้นไปก็ เข้านะคะ แต่ว่าคือ เวลาเขียนไม่พอ คือเสียเวลาในการเขียน ก็เราเอาแค่คร่าวๆก่อนเนาะ วิธีการคิดเราก็จะใช้ หลักหน่วยบน กับหลักหน่วยล่างจับรวมกัน ฟังให้ดีนะคะ แล้วก็คูณกับ 3 แล้วก็กดเปอร์เซ็นต์นะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ ใช้ 2 ตัวท้ายของเลขทศนิยมนะคะ แล้วก็เอา 2 ตัวนั้น มาเป็นการรูทหรือว่าวิ่ง นะคะ โอเคค่ะ อย่างนี้วันที่ 15 เราก็เอา 77 รวมกันก็จะเป็น 77 นะคะ คูณกับ 3% ก็จะได้ออกมาเป็น 3 กับ 1 3 1 หมายถึงหลังทศนิยมนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ 3 เข้านะคะ ต่อมาเราก็เอา 96 คูณกับ 3% มันจะออกมาเป็น 8 ตัวเดียว แต่นานาเขียนเป็น 8 2 ตัวนะคะ กลัวเพื่อนงงนะคะ เอ้ย มันเป็น 88 นะคะ จะเขียน 8 ตัวเดียวก็กลัวงงนะคะ ก็เลยเขียน 88 เหมือนที่เขาให้มานะคะ ก็เข้านะคะ เข้าทั้ง 88 2 ตัวเลย ต่อมานะคะก็จะเป็น 71 คูณ 3%เท่ากับ 1 กับ 3 อันนี้เข้าทั้ง 1 ทั้ง 3 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 39 คูณกับ 3% ก็จะได้เป็น 1 กับ 7 นะคะ โอเคเนี่ย อันนี้หลุดไปนะคะ หลุดไป 1 วันไม่เป็นไรนะคะ ก็ต่อมา 64 คูณ 3% ก็จะได้เท่ากับ 9 9 กับ 2 2 เข้านะคะ ต่อมาถึงวันที่เท่าไหร่คะ 20 นะคะ ก็ได้ 73 คูณ 3% ก็จะได้ 1 กับ 9 1 เข้านะคะ วันที่ 21 นะคะ ก็ 06 ก็จะได้เป็น 0 ใช่ไหมคะ เอ้ย ได้เป็น 6 นะคะ ก็จะได้เป็น 6 คูณ 3% จะได้เท่ากับ 18 นะคะ 1 1 8 8 เข้านะคะ นี่ค่ะ ต่อมาวันนี้วันที่ 23 ใช่ไหมคะ อุบอิบ อุบอิบ จะอุบอิบก็อุบอิบไม่ได้ซะละ โอเคค่ะ ใครเผื่อขี้เกียจดูนะ นี่ค่ะ เฉลยเลยนะคะ วันนี้วันที่ 23 นะคะ ที่นานาให้ไป 8 กับ 0 8 เข้าเต็มๆใช่ไหมคะ เข้าทั้ง 2 ตัวเลย ก็เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ก็จะใช้ 84 คูณกับ 3% ก็จะได้เท่ากับ 5 กับ 2 นะคะ พรุ่งนี้เราก็มาลุ้นกันสิว่า 5 กับ 2 จะเข้าไหมนะคะ อันนี้ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 23 นะคะ เราก็หลุดไปแค่รอบเดียวนะคะ ก็ยังไงก็เอาไว้เป็นแนวทางในการดูคิดคำนวณนะคะ ฮานอยมี 3 ฮานอยนะคะ ที่ให้ไปมีฮานอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP แต่ละฮานอยวิธีการคิดคำนวณไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็เข้ามาดูมาชมนะคะ แล้วก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามนานาได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือเอาไปใช้เป็นแนวทาง และอย่าลืมนะคะ ใครที่ชื่นชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้นานาด้วยนะ จะได้เป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะทำเป็นวิดีโอสไลด์ให้นะคะ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ แล้วอย่าลืมเข้าไปดูสูตรยี่กีด้วยนะคะ มีหลายอย่างนะคะ 3 ตัวตรง ทั้งบนทั้งโต๊ด หรือว่า 2 ตัวบนล่างตรงโต๊ด หรือว่าจะเป็นวิ่งลูดนะคะ ก็มีหลายอย่างเข้าไปดูในเพลย์ลิสต์ได้นะคะ สงสัยอะไรก็สอบถามได้ใต้คลิปนะคะ หรือจะเป็น ID ก็ได้นะคะ 312521 A ตัว A เล็กนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันหลังนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ